ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียมกระเป๋าที่จะเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นนะ ผมก็มีกระเป๋าหลายใบมากเลย ไม่ว่าจะเป็น Peak Design 10 ลิตร V1 ตัวนี้ก็มี 2 สี เดี๋ยวมาให้ดู เนี่ย มี 2 สี มีสี charcoal ใบหนึ่ง นี่ สี charcoal ที่ซื้อมาก่อนใครเลย ซื้อมาใช้อยู่หลายปีมาก อันนี้น่าจะมี 5 ปีได้นะ ก็ยังใช้ได้อยู่ มันก็มีนิ่มๆบ้าง มีบางจุดก็ถลอกไปแล้ว เนี่ย ถลอกไปตามกาลเวลา ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ได้ใบใหม่มา สีเขียว แต่ไม่มี divider นะ divider นี่ก็เอาของอันเก่ามาใส่ นี่ไง ชอบกระเป๋าตัวนี้ที่มันมีช่องเยอะ แล้วก็ สะพายมันใส่ของ
นี่เขาจะเตรียมตัวไปญี่ปุ่นจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่สิ เตรียมไปญี่ปุ่นสิ แล้วก็ได้ใบใหม่มา นี่ KNF อันนี้1,000 ก็ชอบนะใบนี้นะ แต่ว่ามันสายสะพายมันปรับยาก แบบมันน่าจะปรับขึ้นปรับลงได้ แต่เนี่ยมันบังคับสะพายข้างอย่างเดียว ก็เลย ยังไม่ตอบโจทย์ แต่ชอบขนาดที่แบบว่าใส่ของได้เยอะ แล้วก็มีฟังก์ชันด้านข้างด้วย อันนี้ถือว่า ชอบมากดีเลย แต่ก็ ใส่โน้ตบุ๊กได้ด้วยนะ เนี่ยเป็นกระเป๋าสำหรับสายแบกจริงๆ เนี่ยมีช่องเยอะ โอ้โห ประมาณนี้เลยเนี่ย ตอนนี้ก็ลงตัวแล้ว ตอนแรกก็เอาทุกสิ่งอย่างใส่ในนี้นะ ทั้งกล้อง เลนส์ แบต กระเป๋าตัง กระเป๋าบัตร ฮาร์ดดิสก์ โอ้โห Action 4 ใส่ในนี้หมดทุกสิ่งอย่างเลยโทรศัพท์ ขาตั้งด้วย Peak Design Carbon ด้วย เป็นไง หนัก ปวดไหล่ เฮ้ย ปวดไหล่ ก็เลยต้องแยกกระเป๋า เอาอันนี้ขาตั้ง
อย่าดื้อ
แล้วก็กล้อง แล้วก็แบตนิดหน่อยนะแบตแค่นี้นิดหน่อยๆ
อย่าดื้อสักที
นี่ แล้วก็มือถือ
วันนี้ก็ดีไปเลยดีกว่านะ
แค่นี้เลย แล้วก็เอามีสายสะพายเผื่อไปด้วย เผื่อว่าถ้าเกิด
วันนั้นก็เดิน
ข้างหลังมันล้า ก็เอากล้องมาเสียบที่คอแบบนี้
วันนั้นก็เดิน
แล้วก็ อ c เซสซอรี่ต่างๆ นี่ก็มาใส่ในนี้ นี่ไง กระโปรงกระเป๋าตังพวก AirPods พวกขาตั้ง มือถือ นี่ wallet บัตร นี่ไง อันนี้ก็จะเป็น wallet แล้วมีเป็นบัตร IC card ของ Mabel ด้วย นี่ แล้วก็มี power bank แบนอันนี้ด้วย นี่ไง กระเป๋าบัตร กระเป๋าตังค์ เยอะมาก เอาไปเลยเยอะแยะ แล้วยังมีบัตร แบต DJI ด้วย นี่ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาแบตของไอ EOS M6 Mark II ที่ถ่ายอยู่ด้วย แล้วก็มีไม้เซลฟี่ของ กล้องอันนี้ด้วย เผื่อว่าเราอยากจะถือแบบนี้ นี่ปลดอย่างนี้เลย ปึ๊บ ปลดแล้วเอานี่มาเก็บได้ใช่ไหมปึ๊บ นี่ หรือว่าเราจะไม่เก็บเราก็ไปเสียบไว้ตรงนี้ก็ได้ เสียบเอาไว้เลย เก็บไว้ตรงนี้ นี่ไง Action Camera เวลาเดิน อยากจะ walk เดิน บางทีมันก็อดใจไม่ได้หรอกนะ ที่จะต้อง vlog บ้าง อย่างเงี้ย เดิน เฮ้ๆหรือว่าถ่ายแบบ ปึ๊บ มุมแบบว่าที่มัน เคลื่อนไหวอย่างเงี้ยนะ กล้อง action จะทำงานได้ดีกว่า จบ